ต้าเหนิง ดีใจคนเลือกเป็นเรฟแต่งหน้าบอกหมดแต่งแบบไหนถึงสวยขนาดนี้ คนชมยกเป็นสาวสวยเบ้าหน้าฟ้าประทานนักแสดงสาวต้าเหนิงกัญญาวี ซึ่งเมื่อถึงช่วงรับปริญญาบัณฑิตสาวหลายคนต่างนำรูปของเจ้าตัวไปเป็นแบบในการแต่งหน้าทำให้มีช่างแต่งหน้าออกมาโพสต์แต่งหน้าแบบต้าเหนิงได้ต้องดูที่ผิวหน้าของตัวเองด้วยว่าได้ประมาณไหนงานนี้สาวต้าเหนิง ได้เปิดใจว่า อ่านข่าวต่อ ต้าเหนิง รอบทอที่ใช่สำหรับตัวเองและอยากท้าทายการแสดง เรื่องแต่งหน้ารับปริญญาจริงๆหนูก็ไม่ใช่คนแต่งหน้าเก่งปกติเราก็จะมีช่างแต่งหน้าตลอดแต่ก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะแต่งในแบบที่ตัวเองชอบได้จริงๆก็ดีใจที่ทุกคนเลือกหน้าหนูเป็น reference ว่ามันโอเคแล้วทุกคนชอบมันดูดีช่างหน้าก็น่าจะดีใจมากที่มีคนชอบผลงานของเขาแต่จริงๆก่อนออกงานเราก็จะดูว่าเราไปงานอะไรชุดเป็นยังไงก็จะมาคิดหน้าผมด้วยกัน เบ้าหน้าฟ้าประทานก็แก้เยอะกว่าจะออกมาแบบนั้นถ้าสังเกตคือหนูก็ใช้ช่างหน้าไม่ได้ทุกคนเพราะหน้ายากอยู่ช่างก็จะรู้ว่าเขาต้องแก้จุดไหนของเราซึ่งหนูว่าตานี่แหละยากสุดเพราะตาหนูหลบในทุกวันนี้ก็ต้องติดขนตาสองชั้นแต่ถ้าหน้าสดก็หมวยเหมือนเดิม ตื่นมาแล้วสวยเลยเหรอก็ถ้าวันไหนออกงานเช้าก็แต่งหน้าแต่เช้าเลย แต่จริงๆถ้าไม่ได้ออกงานก็จะหน้าสดตลอดอย่างที่เห็นในโซเชียลต่างๆที่เราลงเลยที่หนูเน้นก็จะมีครีมกันแดดที่ทาตลอดแล้วก็จะมีทาลิปสติกครีมบำรุงแค่นี้ก็ออกจากบ้านได้แล้วเพราะปกติก็จะใส่หมวกบ้างอยู่แล้ว ขอเคล็ดลับแต่งหน้าคือหนูไม่รู้เลยอันนี้ไปถามช่างหน้าได้เลยหนูก็ต้องไปเรียนรู้จากช่างหน้าอีกทีจริงๆหนูว่าทุกคนก็สวยในแบบของตัวเองอยู่แล้วพอเรารู้ว่าเราขาดอะไรต้องเพิ่มตรงไหนก็จะดีกับเราเพราะการรู้จักตัวเองน่าจะดีที่สุดก็ไม่ได้กดดันเพราะคนก็จะเห็นหนูหน้าสดออกจากบ้านตลอด เพราะชีวิตประจำวันเราแต่งหน้าเยอะแล้วก็ให้เขาได้พักบ้างถามว่าเขินไหมเวลาคนชมว่าสวยคือเขาเห็นรูปเวลาหนูแต่งหน้าใช่ไหมหนูก็กลัวเวลาเขาเห็นหนูหน้าสดชีวิตประจำวันที่หนูไม่ค่อยแต่งหน้าเหมือนกันมันก็จะเป็นอีกลุคนึงไปเลย ส่วนเจเจเขาไม่ค่อยมีสิทธิมีเสียงเท่าไหร่หนูว่าส่วนมากทุกคนก็จะโฟกัสตัวเองแหละว่าเราพอใจแบบนี้นะ